แต่ถ้าลูกจ๋าทุกคนคิดว่าแม่ครูมาทำตรงนี้แล้วต้องการเงินบริจาคใช่ไหม หรือว่าอยากได้เงินให้เข้าบัญชีของตัวเอง แม่ขอบอกลูกไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องรู้ที่มาที่ไปของแม่ ไม่ต้องรู้ว่าแม่อยู่ที่ไหน ไม่ต้องขอเบอร์โทรแม่ ไม่ต้องขอบัญชีจากแม่ ไม่ต้อง เพราะว่าแม่ไม่เล่นเฟซ แม่ไม่มีเฟซ แม่มีแค่ไลน์ แม่มีแค่ไลน์ มีแค่ไลน์ แม่ก็ทุกคนอาจจะไม่รู้ประวัติของแม่น่ะ
อืม
ว่าแม่ไปมายังไงถึงได้มา มาเป็นแบบนี้ บางคนเขาสงสัยว่าเฮ้ยเราเป็นอะไร
อืม
เราเป็นเราเป็นของสำแดงฤทธิ์หรือเปล่าสำแดงตัวหรือเปล่า
อืม
หรือว่าเราเป็นคนที่แอบอ้างมาทำในตรงนี้หรือเปล่า
อืม
แม่ก็อยากจะบอกกับลูกๆว่า แม่อายุไม่มากค่ะ แม่มีอายุแค่สามสิบเก้าปี
อือฮึ
แต่ว่าแม่เนี่ยอยู่กับสิ่งที่ลี้ลับกับดวงวิญญาณเนี่ยแม่อยู่มายี่สิบปีแล้ว
ครับ
ถ้าถามว่าแม่เป็นเองไหมแม่ก็เป็นเองมาตั้งแต่เด็กๆคืออายุของแม่นี่แม่จะเล่าเรื่องประวัติของแม่ให้ฟังสำหรับคนที่ข้องใจในตัวของแม่
อืม ครับ
นะคะ คือแม่ก็สวัสดีค่ะ ก็คือแม่เนี่ย อยู่กับโลกวิญญาณนี้มาเยอะแต่แม่ก็ไม่เคยมีใครมาติดตามแม่
อะฮะ
ไม่เคยมีใครมามารู้ว่าแม่ไปทำอะไรบ้างแต่ละวัน
ครับ
คือแม่อยู่กับโลกวิญญาณนี้มายี่สิบปีก็แม่ก็ทำแบบนี้ของแม่แทบทุกวัน
อืม
แม่ก็ขอโชคกับสิ่งที่มองไม่เห็นแบบนี้แทบทุกวัน
อืม
แม่ก็ทำพิธีกรรมหรือว่าไปทำพิธีกรรมทุกที่ แต่ไม่มีใครติดตามแม่ เขาก็เลยไม่รู้ว่าแม่เพิ่งมาทำหรือว่าแม่ทำมานานแล้ว
ครับ อืม
แม่เป็นร่างทรงหรือไม่ ตัวทุกวันที่แม่เป็นอยู่ทุกวันนี้แม่ก็ไม่รู้ตัวเอง ว่าเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าร่างทรงหรือไม่เป็นร่างทรง
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งตัวขึ้นมาเพื่อที่จะมานั่งภาวนาศีลอยู่ที่บ้าน
อืม
แล้วมาตั้งตัวเป็นร่างทรงเวลาที่ต้องการให้ใครมาประทับเรา เราก็เรียกมาประทับ
ครับ
ซึ่งแม่ไม่ได้มีแม่ไม่ได้มีพุทธคุณในตรงนั้น แต่ว่าตัวของแม่เองก็คือมันจะแล้วแต่ที่และสถานที่จริงๆ แต่ถ้าจะประทับมันก็ต้องทำพิธีกรรม มันถึงจะมีการประทับ แต่ประทับทรงก็ไม่ใช่ว่าจะทุกที่จะมาเลือกแม่ประทับ นี่คือเหตุผลที่แม่อยากเล่าให้ลูกๆฟังนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือแม่ชอบในสิ่งลี้ลับ ชอบในในเรื่องที่เรามองไม่เห็น คือแม่มีความรู้สึกสงสารเขานะคะลูก มนุษย์เนี่ย ถ้าหิวข้าวหรือไม่มีตังค์มนุษย์ก็ยังพอมีเรี่ยวแรงหาเงินทำมาหากินหรือขอ มีเสียง แต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นนั่นคือสิ่งสัมภเวสี หรือจะเป็นเทวดา หรือจะเป็นสิ่งอะไรที่อยากให้เราช่วยเหลือ แต่เขาไม่สามารถที่จะสื่อสารกับใครได้ แต่แม่กลับมีความรู้สึกว่าไม่อยากช่วยเขา
อืม
ที่แม่มาทำที่นี่แม่ก็ไม่ได้มาเรียกร้องกับคุณแม่แม่
ครับ
ว่าแม่ต้องเอาอะไร แต่แม่มีความรู้สึกว่า ถ้าแม่ได้มาเจอก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แม่ต้องช่วย
ครับ
แม่ถึงอยากมาทำตรงนี้ แต่ถ้าลูกจ๋าทุกคนคิดว่าแม่ครูมาทำตรงนี้แล้วต้องการเงินบริจาคใช่ไหม หรือว่าอยากได้เงินให้เข้าบัญชีของตัวเอง แม่ขอบอกลูกไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องรู้ที่มาที่ไปของแม่ ไม่ต้องรู้ว่าแม่อยู่ที่ไหน ไม่ต้องขอเบอร์โทรแม่ ไม่ต้องขอบัญชีจากแม่ ไม่ต้อง เพราะว่าแม่ไม่เล่นเฟซ แม่ไม่มีเฟซ แม่มีแค่ไลน์ แม่มีแค่ไลน์ มีแค่ไลน์ แม่ไม่มี YouTube แม่ไม่มีช่อง แม่ไม่มีไลฟ์สด แม่ไม่มีเพื่อนในโลกมนุษย์ เพราะแม่ไม่อยากให้ใครต้องมาให้ความช่วยเหลือกับแม่ แม่ขอเป็นผู้ให้ แต่แม่ไม่อยากเป็นผู้รับ แม่อยากบอกกับลูกๆตรงนี้ว่าที่แม่มาทำตรงนี้ แม่ไม่อยากเป็นผู้รับ แม่อยากเป็นผู้ให้ แม่อยากให้มนุษย์ แม่อยากให้สิ่งที่มองไม่เห็น แม่อยากให้เทวดา มันเป็นความสุขของแม่ แม่ไม่รวยค่ะ แม่ไม่มีตังค์ แม่ไม่ได้รวยเหมือนคนอื่นเขา แต่แม่มีความรู้สึกว่าแม่ได้เกิดมาครั้งหนึ่ง แล้วแม่มีสิทธิพิเศษในตรงนี้ที่แม่ได้เป็น แม่ก็อยากจะทำให้มันดีที่สุดแค่นั้นเองนะคะ ลูกจ๋า
ครับ
คนที่สงสัยแม่นะเนาะ แล้ววันนั้นน่ะ แม่อยากแม่อยากบอกว่าลุงที่แม่ไปหาหลวงปู่ดำท่าน มีคนแม่ดูในไลฟ์ แม่ดูทุกช่องค่ะ แม่เป็นคนอินกับเรื่องนี้มาก แม่ดูทุกช่อง แม่ดูคำ เขาเรียกอะไรอะ
คอมเมนต์
คอมเมนต์ทุกคำ แม่ดูทุกช่องและคอมเมนต์ทุกคำ ทุกคน คนบอกว่าจะเอาแม่ไปเป็นเมีย จะให้แม่ถอดเสื้อผ้า
อืม
แม่อยากบอกกับลูกว่า อย่าทำเลยลูก มันจะเป็นบาป เพราะแม่ให้ลูกแม่ให้ด้วยใจ แม่ให้ด้วยความรู้สึกข้างในที่แม่ออกมา แล้ววันนั้นแม่ไม่ได้อยากให้ท่านประทับแม่ เพราะว่ามันจะเสร็จอยู่แล้ว มันเสร็จแล้ว แม่เดินออกมาแล้ว แต่แม่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น แม่รู้ว่าการที่เป็นแบบนั้น แม่จะต้องโดนตำหนิ แต่แม่ห้ามตัวเองไม่ได้ แม่ทุกทุกคนไม่อยากเป็นแบบนั้น ลูกจ๋า ไม่มีใครอยากเป็น และไม่มีใครอยากให้ใครมาว่าเราบ้า เพราะสิ่งนั้นมันหมายถึงความรู้สึกที่บั่นทอน เวลาเราทำอะไรดีๆออกไปแล้วมีคนตำหนิเรา แล้วมีคนมาบอกว่าเรา ไม่อยากจะเชื่อนี่นั่น แม่ไม่อยากให้ลูกมาเชื่อแม่ แต่แม่คิดว่าอยากให้ลูกคิดให้ดี อยากให้ ศึกษาแม่ให้มาก ถ้าอยากรู้ว่าแม่เป็นยังไงก็ให้ดูกับคุณประวัติ ให้ดูกับช่อง แม่มีอะไรแม่ก็จะบอกเขาในในทุกเรื่อง แม่ก็จะทำอะไรแม่ก็จะให้เขาไปดูทุกเรื่อง เพราะว่าแม่ไม่มีช่องเป็นของตัวเอง แม่ไม่มีไลฟ์สด แม่ไม่มีเฟซ แม่ไม่เคยเล่น และแม่ก็ไม่คิดจะเล่นมันด้วย เพราะแม่ มีความรู้สึกที่แม่พูดวันนี้ เพราะแม่มีความรู้สึกว่าบางคนอาจจะหาว่าแม่มาทำตรงนี้แล้วอยากได้เงินบริจาค และซึ่งวันนั้นที่แม่บอก บริจาค ให้กับที่ที่นี่ที่ไหโบราณ แม่แม่ทุกคนที่นี่เขาน่ารักมากค่ะ แต่คุณแม่น่ะ คือคุณแม่น่ะเป็นคนแก่ แล้วคุณแม่ก็มีความรู้สึกจริงใจกับสถานที่บ้านเกิดของท่านมาก ท่านอยากให้ที่นี่เจริญ แม่ก็คุยกับคุณประวัติแม่เราเราต้องทำยังไง ถ้าเกิดว่าแม่มีกำลังไม่มาก เราขอบริจาคจากคนที่ถูกหวยฮานอยแม่ดีไหมเผื่อเขาจะจะให้มาเพื่อที่จะมาซื้อของไหว้ร่วมกันกับแม่ แม่คิดแบบนั้นจริงๆค่ะแต่แม่ก็ไม่คิดว่าจะทำมันอีก แม่ทำแค่ครั้งเดียวก็คือการเริ่มต้น การที่จะทำให้ที่นี่เจริญและครั้งเดียวที่แม่มาทำที่นี่ ต่อเมื่อมีคนรู้จัก เขาก็จะมาตามตามเงินบริจาคนี้เอง ขอเชิญคุณแม่ผู้ช่วยนะคะ
ไป
ไปรับหลานครับ
อ๋อ มีเดี๋ยวแม่เดี๋ยววันพรุ่งนี้แม่จะเชิญคุณแม่ผู้ช่วยมามาคุยในเรื่องเงินบริจาค แม่ขอฝาก เขากำลังฟังเราอยู่นะคะเอ่อ แม่ขอบอกคำหนึ่งว่าการฝากคนทำบุญ หรือจะฝากแอดทำบุญหรือจะฝากแม่ทำบุญหรือจะฝากร่างทรงทำบุญ ไม่ต้องฝากหรอกลูก บุญมันถึงช้า การทำบุญอย่าฝากคนอื่น คือมันช้ากว่าจะถึงเรา ให้กับเขาเลย สมัยนี้มันทันสมัยคุณดูหมายเลขบัญชีเขาคุณกดเข้าไป ส่งให้เขาเลยคนทำงานจะได้สบายใจแม่ก็จะได้ไม่ต้องมีข้อครหาไม่ต้องถามบัญชีกับแม่ไม่ต้องถามเบอร์โทรไม่ต้องถามที่มาที่ไปของแม่ให้ลูกรู้แค่ว่าแม่เป็นผู้ให้ก็พอลูกชอบลูกก็ดูได้ได้โชคได้ลาภจากที่นี่ในวันพรุ่งนี้ที่แม่จะทำ ลูกก็บริจาคให้กับสถานที่ที่นี่เลย ลูกจะได้บุญเร็วมากเพราะบุญนั้นถึงมือผู้รับทันที โดยที่ไม่ต้องมาผ่านใครทั้งสิ้น แล้วองค์ที่แม่ไปทำกับหลวงปู่ดำเหมือนกันนะคะ ที่แม่ไปทรงวันนั้นถ้าเกิดว่าบุญบารมีของแม่มีบุญที่แม่ทำทุกวันทุกวันมี และบุญที่แม่ทำจากที่นี่และให้กับสิ่งมองไม่เห็นมีจริง แม่ก็ขอให้ทุกคนมีโชคนะคะแล้วมีโชคแม่ก็อยากบอกว่าให้โอนให้กับบัญชีของพระเดชพระคุณเลย ไม่ต้องให้ใครทั้งสิ้น ไม่มีการมาโอนให้แม่ไม่ต้องถามที่มาที่ไปของแม่ไม่ต้องถามว่าจะต้องให้แม่ยังไงจะช่วยแม่ไม่ต้องสงสารแม่แม่ยังหนุ่มอยู่แม่หาเงินได้แม่มีงานแม่มีหน้าที่ แม่อยู่ได้ ไม่เป็นไรเพราะสิ่งที่แม่ทำแม่เต็มใจ ค่ะแม่ก็ขอฝากนะคะขอบคุณมากค่ะ
มีผู้ช่วยมาแล้วครับ
ค่ะอ้าวมาแล้วเหรอ
น้องแป้งมาแล้ว
แป้งง่วงนอนเพิ่ง
ง่วงนอน
ปลุกมาจากที่นอน
นั่งเก้าอี้ก่อนค่ะลูก นั่งเก้าอี้ก่อนเนาะ
นั่งคุยกันเออ
ก็เขาก็จะได้สร้างบารมีไปกับเรานะคะ
เออเออเออฟังเด้อนี่ถ้าเขาก็มาขอลงให้เขาลง
ก็ ก็ฟังนะคะ
ฟังเด้อ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ทุกสถานที่ทุกที่
ครับ
ไม่มีกรรมสิทธิ์เป็นของผู้ใดผู้หนึ่ง
ครับ
ทุกคนมีความหวังหมด ทุกคนเขามีความหวังเขาถึงได้เดินทางมา ไม่ใช่ของเราให้ลูกคิดว่าไม่ที่นี่ไม่ใช่ของเราเราคือผู้สร้างและผู้ให้
ครับ
สิ่งที่ได้รับก็คือความโด่งดัง
ครับ
และก็ความเจริญนั่นคือเราจะได้รับ เพราะฉะนั้นแล้วคนไหนก็ช่างที่เขามาขอโชค อันดับแรกเราก็ให้ความร่วมมือกับเขาในทุกเรื่อง
ครับ
เพราะถือว่าเขาเป็นผู้มีบุญคุณกับเรา
ครับ
ถ้าเราไม่มีเขาเราก็จะไม่มีวันนี้
ครับ
ถ้าไม่มีแม่ครูทุกคนก็ก็จะไม่มีคนรู้จักถ้าไม่มีแอด ไม่มีคุณประวัติหรือไม่มีคุณใช่ไหมคะ
สมุดเออ
ก็ไม่มีใคร
ครับ
รู้จัก เพราะฉะนั้นแล้วให้ความร่วมมือกับเขาทุกเรื่องเขาจะได้ช่วยเรา
ครับ ปล่อยเขาไปไม่ต้องไปหวงเออ
ไม่ต้องห่วงนะคะแม่ไม่ห่วง
เออ บุญใครบุญใครใครถ้าใครเขามาขอลงอะลงหวยอะให้เขาเลย
ทุกคนเขาอาจจะมีความมีคนที่ศรัทธา
เออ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 
มากน้อยไม่เท่ากัน แต่เขามาหนึ่งคนเขาก็ต้องมีคนศรัทธาไม่ต่ำกว่ายี่สิบถึงสามสิบ
ยี่สิบ แมตครับ
แล้วเขาก็ต้องกลับบ้านไปบอกญาติ
ครับ
ไปบอกลูกหลานของเขาไปบอกคนที่เขารู้จักก็จะขยายออกไปไม่ต่ำกว่าร้อยสองร้อย
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเขามีโชค
เขาก็ต้องมาหาเราเหมือนเดิม
มนุษย์มีเงิน แม่ครูจะบอกให้นะคะ เงินทำงานคุณได้รับมาสามหมื่นแต่คุณจะเจียดทำบุญสองพันหรือพันหนึ่งเนี่ย คุณต้องคิดก่อนนะสองวัน หรือไม่งั้นคุณก็จะให้แค่สองร้อย
ครับ
แต่คุณรู้ไหมคะ ว่าเงินถูกหวย มันเป็นอะไรที่ให้ง่ายที่สุด ถูกพันหนึ่งทุกคนก็ต้องอยากย่อมต้องเอ่อย่อมที่จะอยากให้สองร้อย
ครับ
ถูกหมื่นหนึ่งก็อยากให้สองพันนะ
สองครับเออ
หรืออยากเขาไม่เสียดาย เงินนี้มันหมายถึงกายทิพย์บุญ
อืม
เขาให้เราโดยเขาไม่เสียดาย เพราะฉะนั้นแล้วให้เขามาเพื่อเขาจะได้โชค เขาจะได้มาทำบุญกับเราโดยที่เขามีจิตใจที่บริสุทธิ์นั่นคือไม่เสียดาย นี่คือนี่คือความความคิดของแม่ครูนะคะแต่แม่ครูไม่รู้ว่าคนอื่นคิดแบบไหน
ครับ
แต่แม่ครูคิดแบบนี้
ครับ
ค่ะ ไม่ต้องปิดกั้นเขาทั้งสิ้น
อืม
ค่ะ
ครับปล่อยเปิดให้เขาหาให้
ให้เขาเข้ามาเลยค่ะให้เขามาทำเลย
เข้ามาเลยเนาะ
เขาจะทำพิธีร่างทรงอะไรก็ให้เขาทำ
เขาได้เขาก็เขา เหมือนเรามีบารมีเนาะเออครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเราไม่ดีจริงเขาคงไม่มาหาเราหรอกเขาคงไม่มาที่จะมาขอโชคขอลาภ
ครับ ครับ
เราต้องมีพุทธคุณ
เออ ครับ
เขาถึงมาขอโชคขอลาภกับสถานที่ที่ตรงนี้ แต่ถ้าเขามาแล้วเรากีดกันเขามันก็เหมือนเราลบหลู่เขา
ครับ
เขาเสียความตั้งใจ เพราะดอกไม้แต่ละดอกที่เขาเก็บเขาก็จะบอกว่า ขอขมานะเจ้าคะ วันนี้จะไปขอโชคที่นู่นที่นี่เขาก็ต้องพูดกับต้นดอกไม้แน่นอนเหมือนเราไปเราไปเก็บเราก็จะพูด
เออ
พอเก็บมาถึงแล้วแม่ห้ามมันเสียใจ
อืม ความตั้งใจของเขาเนาะเออครับ
ใช่มันเสียใจค่ะ พรุ่งนี้เช้าจะให้ไปทำโปสเตอร์มาใหญ่ ๆ
อืม
นี่ได้ทำแล้วครับนี่ในตุน
แล้วก็ อ๋อไม่ขับจะเป็นโปสเตอร์ของเขาต่างหาก ที่เอาขึ้นมาเมื่อวานนี้นะคะ
เออ อ๋ออ๋อส่งไปแล้วเนาะ
เลขสวยไหม
อืม
ที่ว่าส่งไปแล้วบอกไอ้
อ่า
เลขสวยมากเนาะ แต่ว่ามัน
อ่า แม่หมอครับ
คุณประวัติมองไม่ชัด มันจะเป็นอีกที่หนึ่ง
อันนี้จะ
จริงนะ
ค่ะ
ผมว่าจิตผมว่าหก
จะทำอะไรไหมในภายในคืนนี้
เก้าหก
คือมันเลยเวลาแล้วค่ะ
ก็ดีดีครับ เพราะว่า ปูนมันยังไม่เซ็ตตัวครับ ถ้าลื้อมามันจะไม่สวย
ค่ะ
อ่า
อืม
ค่ะก็พรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เช้าวาง วางเช้า แล้วก็ช่วงบ่ายก็ถวายเครื่องเซ่น
อืม
ก็วันวันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเนาะตรงนี้เนาะ
ยังค่ะ
ครับครับเดี๋ยว
ก็เป็น เป็นเพราะแม่ครูเองนี่แหละ แม่ครูก็ไปนู่นเลยค่ะ บึงกาฬ ไม่อยากบอกว่าเราอยู่บึงกาฬ
อืม
กลัวหาว่าเรารีบเกิน
<chuckles>
ก็เลยบอกว่าไม่ใกล้ๆนี่แหละ แต่ที่จริงอะอยู่บึงกาฬ <chuckles>
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเร่งให้ทันก็แล้วกัน
ค่ะ
ครับ ประมาณบ่ายสามเนาะ
ค่ะ
ครับครับ
ต้องให้แล้วก่อนบ่ายสามต้องแล้วประมาณจักเที่ยงให้แล้ว
เที่ยง
ต้องเที่ยงให้แล้ว
ครับ เนาะ
ครับ
เต็มที่แล้วเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็เต็มที่แล้ว
วันนี้เราน่าจะถูกหวยกันเนาะ เสียดายมากเลย
ซื้อไปสามรอบ
โอ้ ใช่ ซื้อไป สาม รอบ เอ๊ย สามศูนย์ น่ะ ซื้อแล้วซื้ออีก ซื้อแล้วซื้ออีก
เลขมันก็เลขของเราหาทั้งนั้นน่ะ
ใช่แปดสองเมื่อวานนี้
วนไปวนมา อา มันวน ๆ ๆ ไม่กี่ตัว มันยังอยู่รอบข้างอยู่
ใช่ คือวันนั้นน่ะแม่ไปเอาหวย สอง รอบไง
อืม
ไปเอาหวยที่วัดหลวงปู่ดำน่ะ แม่ไปเอา สอง รอบปกติอะเขาจะไม่ให้ขอโชควันหนึ่ง
ครับ
เขาไม่ให้ขอ สอง รอบนะ ปกติสาม
อืม
วันเขาให้ขอโชคครั้งหนึ่ง หรือว่าวันต่อวันในการรวดเร็วกัด อ่า ขอปุ๊บแม่ก็ต้องไปทำบุญ
อืม
ก็เหมือนวันพรุ่งนี้แม่ก็ต้องไปแต่เช้าเนี่ย ต้องไปซื้อกบปล่อยแล้ว คือเราต้อง
อืม
ต้องเร่งอะ เร่ง เร่งโชค เขาเรียกเร่งโชค
อะฮะ
แล้วมันก็ออก ค่ะมัน
แค่แค่ใบห้าตำลึง
มันก็ ใช่
อีกแบบเรียกกันอีกแบบ
<chuckles>
แต่นี่ก็พากันหาว่างงว่าใบ
เพราะมันเป็นใบ เป็นใบมงคลไง
มันเป็นใบสาลิกาเป็น
กะโหลกมันเป็นใบ
อาเป็น
ใบที่
แบบไหน
ใบมง
คนรักคนหลง อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เป็นพุทธคุณ เป็นต้นไม้พุทธคุณ
แล้วหานางคุ้มไม่ได้ครบเก้าใบอะค่ะแม่
ได้กี่ใบคะ?
นางคุ้มได้อยู่ประมาณสี่ใบอะ
ก็เดี๋ยวแม่โทร
หือ
มันหายากอะ
บอกให้ให้ลูกศิษย์หาที่นู่นมา
มันหายากอันนี้ไปหาซื้อมาเลยนะคะแม่มันหาไม่ได้
มาสำรวม
ไม้คุ้มนะ
นางคุ้ม
น่าจะมีเยอะนะหลายบ้าน
แต่นางกวักได้อยู่ค่ะแม่ไปดูของหน่อยนะคะเผื่อขาดอะไร
ก็พรุ่งนี้จัดใส่พานถึงเราถึงจะได้รู้ว่ามันขาดเหลืออะไร แต่พรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้
ใช่ๆหาโต๊ะหาอะไรมาตั้ง
เดี๋ยวหนูต้องลุกไปหาพานมาพรุ่งนี้
ตั้งยาวเลยนะใช่ตั้งยาว
โต๊ะยาว ใช่โต๊ะ
พรุ่งนี้เช้าค่ะ
แม่แม่ดูไม่ได้ต้องรอดูว่าเราจัดเราจัดของใส่พานก่อนถึงจะรู้ว่าขาดอะไร
แล้วอย่าลืมมะพร้าวแห้งไว้ให้แม่ด้วยลูกหนึ่ง
มะพร้าวแห้งปอกเนาะ
เอาลูกที่เกลี้ยง ๆ สวยๆ
มะพร้าวแห้ง
ค่ะ เอาไว้เบิกธรณีน่ะค่ะ
แกะเปลือก แกะเปลือกให้แห้ง
ค่ะ ใช่เอาไว้
ลูกหนึ่ง
เปิดธรณีดินพรุ่งนี้
ตั้งโต๊ะตั้งตั้งยาวไปทางไหนตั้งยาว
ตั้งยาวไปอย่างงี้ค่ะ ตั้งยาวไปอย่างงี้ก็ได้
ยาวไปอย่างนี้
เอาประมาณกี่โต๊ะคะแม่
นี่โต๊ะให้ได้
ก็ของ ของไหว้เราก็เยอะอยู่นะ
เยอะ
เยอะใช่ไหม
คือให้ได้แบบประมาณจักสี่เมตรน่ะยาวสี่เมตร
อืม
กว้างเมตรหนึ่งประมาณน่ะบ่ต่ำกว่ากว้างเมตรยาวสี่
ยาวสี่เมตร
ถ้า ถ้าจะให้ดีก็ต้องใส่พานทุกอย่าง เพราะว่าเราถวายให้แก่เจ้าเมืองเนาะ เราไม่ได้ถวายให้แก่มนุษย์ธรรมดา เราต้อง ต้อง ต้องพึง พึงใส่ใจว่าเราถวายให้กับผู้สูงศักดิ์ แล้วก็ถ้าเราใส่พานได้ก็จะดี
ต้องทาน ยี่สิบบาทถึงไหมถึงยี่สิบไหมเกิน
ของก็เยอะอยู่นะ
เยอะครับ
เกินไหมคะ
เยอะ
เยอะครับ ไม่ต้อง ไม่พอหรอกมั้ง
เท่ากับศาสตร์นี่แหละเท่ากับศาสตร์เนี่ยประมาณให้ใหญ่กว่าศาสตร์นี่ก็ได้
อ้าว อ่ะสวัสดีครับไปยังลูก
โต๊ะ
ก็เยอะอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่แล้วเราก็ค่อยวิ่งหากันก็ได้เนาะ
อ่ะสวัสดีครับ
เรามีเวลาหาอยู่
มีเวลาเพราะว่าเราใช้ตั้งใช้พิธีบ่ายบ่าย
เพราะว่าเราจะทำพิธีกันตอนเย็น
น้องไม่เล่น
บ่ายโมง ก็
ค่ะ ใช่ ๆ ใส่ตาม
เพราะว่าไอ้
พญานาคกับแม่ครูไหม
ไปไหม
อืม
มังกรอ่ะ
มันก็เออดูมังกรพ่นน้ำลูก
ไปดูมังกรไหมคะ
เออ มังกรพ่นน้ำ
มัน
ไปเอาลูก
ช้าง
อยู่ตรงไหน
แก้วมังกร
ช้างพ่นไฟบอก
เออ
ฮะ ช้างพ่นอะไรคะ
ไปไหมเอาเข้าไปดู
เขามองเห็นเนี่ยถ้ามังกรพ่นไฟอยู่ตรงนี้
คนมุม
เรามองเห็น
เนี่ยวันเนี้ย มังกรจะขึ้นมาให้เราเอาลูกแก้วเขามันเป็นวันวันนี้วันเดียวนะลูก
เออ
ที่เราจะได้ลูกแก้วจากมังกร แม่จะพาหนูไปเอาไง
ครับ อืม
แล้วเราก็จะได้มังกรแล้วเราก็จะเอามาให้คุณยายยายคุณยาย
อยู่ตรงไหน
เอามังกรมาเผยเผยแพร่ให้กับคุณยายได้คนละลูกสองลูกไปรักษาตัวเอง
เอาให้ยายด้วย เออ
อืม
หนูก็เป็นคนเก่งหนูก็เป็นฮีโร่ด้วย
เออ
ครับเออ
เนาะ
แล้วหนูก็เสกเอาไอติมมาทุกวัน
เออ
ใช่
เลย
เออ
ไม่ต้องใช้เงิน
จ้ะไม่ต้องขอตังค์ยายไปซื้อ
อืม
เออโอ้เก่งเลยโอ้จริงๆเลยเออ
โอเคไหม
อ่ะกินน้ำก่อน ถ้าเราจะไปเอามังกรเพราะว่าเราคนจะไปเอามังกรต้องแข็งแรง
กินไหม
อืม
อืม
หนาวบ่
ถ้าไม่แข็งแรงก็ไปเอามังกรไม่ได้
กินอะไร
อืม
กินน้ำส้มไหม
เออเดี๋ยวจะพาไปเอามังกรลูกเร็วๆ